สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็นกล้วยหอมชีสพายนะคะ ซึ่งขนมตัวนี้เนี่ยนะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดทำขนม หรือว่าคนที่ไม่มีเครื่องตีกับเตาอบนะคะ ขอแค่มีไมโครเวฟหรือว่าเตาแก๊สหรือว่ามีตู้เย็นเนี่ยก็สามารถทำเมนูนี้ได้แล้วนะ ก็เป็นขนมตัวหนึ่งที่ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเราดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เราจะแยกเป็น 3 ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของกล้วยหอมนะคะ อีกส่วนจะเป็นส่วนของตัวฐาน ตัวฐานของเราก็จะมีแครกเกอร์นะคะ แล้วก็เนยละลาย ในส่วนของอัตราส่วนของตัวฐานเนี่ยนะ มันแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากได้ฐานมากฐานน้อยแค่ไหนนะคะ บางคนอยากได้ฐานบางๆ หรือว่าบางคนอยากได้ฐานหนาๆ มันแล้วแต่เดี๋ยวเราจะสอนวิธีดูว่าถ้าเราใช้แครกเกอร์เท่านี้เราต้องใช้เนยละลายเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของฐานก็จะมีแค่แครกเกอร์กับเนยนะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของตัวชีสครีมชีสนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยครีมชีสค่ะใช้ทั้งหมด 250 กรัม นมข้นหวาน 100 ml ค่ะ ถ้าชอบหวานมากสามารถปรับเพิ่มได้นะ สัก 120 ถึง 150 กำลังหวานเลยอะแต่ว่าสูตรเนี้ยคือหวานกำลังดีแล้วนะคะ มีโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ อันนี้ใช้ทั้งหมด 100 กรัมเช่นกัน มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายเราใช้ 30 กรัม อันนี้ก็เหมือนกันสามารถปรับเพิ่มรสได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานนัวๆก็ให้มาเพิ่มที่นมข้นหวาน แต่ถ้าใครชอบหวานแหลมๆเลยก็มาเพิ่มที่ตัวน้ำตาลทรายนะคะมีน้ำมะนาวครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำตัวฐานเขานะคะ ก็ง่ายมากๆเลย เราจะเอาถุงซิปล็อกหรือว่าถุงอะไรก็ได้ที่หนานิดหนึ่งนะคะ มาใส่ตัวแครกเกอร์ลงไปนะ ใช้มือบดบี้เขาก่อนนิดนึงก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่เป็นชิ้นใหญ่เกิน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะบดเขานะ คือปิดปากถุงนิดนึง แล้วก็เหลือให้อากาศออกด้วยนะคะ สักรูเล็กๆนะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สากนะคะ ค่อยๆบดเขา จะทุบก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีการกลิ้งสากแบบนี้ก็ได้นะคะ กดเขาเอาก็ได้ หรือเพื่อนๆจริงๆแล้วถ้าขี้เกียจทำวิธีนี้นะ เอาไปปั่นก็ได้นะคะ ความหยาบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย บางคนชอบหยาบแบบ มีความได้เคี้ยวประมาณนี้ หรือว่าบางคนชอบแบบเป็นผงเลย อันนี้มันแล้วแต่ความสะดวกของเรานะ เนี่ยค่ะของเราก็จะเอาความหยาบประมาณนี้นะคะ ไม่ได้หยาบมากเกินนะ กำลังดีนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปผสมกับเนยเพื่อเตรียมเอาไปกดลงพิมพ์กัน เราจะเอาแครกเกอร์ที่เราบดเนี่ยนะคะ มาผสมกับเนยละลาย เนยเนี่ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เนยแท้ มันจะหอมมากเลยนะ ตัวฐานของเพื่อนๆจะมีความหอมนะ แต่ว่าเนยแท้ราคามันก็จะค่อนข้างสูงนะคะ ก็ลองเลือกดูว่าเราเหมาะกับอะไรนะ เราก็จะตักเนยละลายเทใส่ลงไปในชามผสมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ ให้เขาเข้ากัน ทีนี้นะคะพอเราคนจนเข้ากันเราจะสอนวิธีสังเกตก็คือ ให้ตัวแครกเกอร์เนี่ยนะคะ มีลักษณะที่ไม่ร่วนเกินไป คือไม่ได้แห้งเกินแล้วก็ไม่ได้แฉะเกิน เราสามารถกดเขา ให้เป็นรูปร่างได้นะคะ กดใส่พิมพ์ได้หรือว่า ให้สังเกตเอาว่าลักษณะของเขาคล้ายกับทรายที่เปียกน้ำนะ ไม่ได้เปียกจนอุ้มน้ำน้ำไหลย้อยขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้แห้งเกินจนแบบขึ้นรูปไม่ได้นะ ก็ลองสังเกตดู เนยกับแครกเกอร์เนี่ยในเมื่อเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วน มันก็ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องสังเกตดูนะ ว่าเนื้อมันโอเคหรือยัง ถ้าได้แบบนี้แปลว่าโอเคละ เดี๋ยวเราเตรียมเอาไปกดใส่ถ้วย หรือว่ากดลงถาดลงพิมพ์ได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะ เอามาใส่ กระปุกแบบนี้นะคะ พอเราใส่ลงไปในถ้วยหรือว่ากระปุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ กดเขาให้มีความ แน่นแต่ไม่ต้องแน่นมากนะ เดี๋ยวเวลากินจะลำบาก ก็กดให้เขาพอมีความแบบติดกันนิดหน่อยนะคะ แบบเป็นทรงแน่นๆหน่อย ทีนี้พอเรากดจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเขาไปพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอากล้วยเนี่ยมาหั่นเพื่อแต่งตัวกระปุกของเรากันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการที่เราจะเอากล้วยเนี่ยมาแต่งตรง ระหว่างชั้นของครีมชีสกับตัวแครกเกอร์นะคะ ซึ่งเราอยากให้มีกล้วยติดตรงขอบๆตรงนี้ด้วยมันก็ดูน่ารักนะคะ ใครไม่ทำข้ามได้เลย แต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่ามันน่ารักดีนะคะ ถ้าใครทำขายมันก็ดูเป็นการเพิ่มมูลค่า มันก็ดูน่ากินมากขึ้นนะคะ เราจะเอากล้วยเนี่ยนะคะ มาตัดผ่าแบ่งครึ่งลูกแบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็สไลด์เขาเป็นชิ้นๆนะคะ อย่าให้มันหนานะเพื่อนๆถ้าหนาเดี๋ยวมันจะไม่ติดกับตัวขอบกระปุกของเรานะคะ เนี่ยนะคะ เราก็เอากล้วยที่เราสไลด์แล้วเนี่ยนะคะ มาติดกับตัวกระปุกของเราแบบนี้นะ เราก็เรียงวนไปเรื่อยๆนะคะ เราน่าจะทำสัก2ชั้นน่าจะกำลังดี นะคะ กดๆเขาให้ติดกับตัวกระปุกของเรานิดนึงนะ คือพอทำออกมาแล้วว่ามันจะดูน่ารักมากขึ้น แต่อย่างที่บอกว่าใครไม่ทำก็แล้วแต่ได้เลยนะ ง่ายๆพอทำแล้วก็กดนิดนึง เนี่ยนะคะพอเราทำจนครบ2ชั้นเขาก็จะมีความน่ารักขึ้นมาแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ อย่างที่บอกทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะคะ คือมันจะเสียเวลาแต่ว่ามันจะน่ารักนะ ส่วนตรงที่เหลือว่างๆเนี่ยใครจะใส่กล้วยเพิ่มเข้าไปก็ได้ หรือใครจะเอาไว้ใส่ครีมชีสก็ได้นะคะ อย่างเราก็รู้สึกว่าอยากจะใส่กล้วยลงไปตรงชั้นนี้ด้วยนะ เนี่ยนะคะก็จะได้ถ้วยประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ทุกๆถ้วยเลยนะ ที่เราจะเอามาใส่ครีมชีสนะคะ พอเราเตรียมตัวถ้วยที่จะใส่ครีมชีสของเราชีสพายของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำในตัวของครีมชีสกัน อันนี้ถ้าหากว่าเราใช้ตะกร้อมือนะคะเพื่อนๆมันใช้ได้ แต่ว่าถ้าใครมีตะกร้อไฟฟ้าก็ใช้ได้เหมือนกัน อาจจะประหยัดแรงแล้วก็ประหยัดเวลามากกว่า แต่พูดถึงไม่มีก็ไม่ต้องนะคะ ครีมชีสเนี่ยเราจะต้องเอาออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้อง จนกว่าเขาจะคลายตัวแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราตีง่ายมากๆเลยนะ ต้องออกแรงเยอะนะคะ เราจะตีตัวครีมชีสกับน้ำตาลทรายนะคะ ก็ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลย แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตีให้เขาเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจน น้ำตาลเกลือแล้วก็ครีมชีสเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ นมข้นหวานค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลยนะคะ แล้วก็ตีอีกครั้งนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนนมข้นกับครีมชีสเข้ากันดี จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ โยเกิร์ตลงไปค่ะ แล้วก็ตีต่อนะคะ ให้เขาเข้ากันอีกครั้ง ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเรียบร้อย สุดท้ายเราจะใส่เป็นน้ำมะนาวลงไป ใครต้องการความเปรี้ยวมากกว่านี้ สามารถเพิ่มน้ำมะนาวเป็นช้อนโต๊ะหนึ่งได้เลยนะ ของเราเนี่ยครึ่งช้อนโต๊ะก็ถือว่ามันกำลังเปรี้ยวที่แบบกำลังดีแล้วนะคะ ไม่ได้เปรี้ยวโดดนะ เป็นรสชาติที่ค่อนข้างกลมกล่อมนะ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปราดบนตัวถ้วยกระปุกที่เราใส่กล้วยกับตัวแครกเกอร์ไว้ได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆพอเราใส่ตัวครีมชีสลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเอาเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะ คือมันทำง่ายมากด้วยความที่ไม่อบไม่ใส่เจลาติน เพราะฉะนั้นตัวครีมชีสด้านบนเขาก็จะมีความเหลวแบบนี้แหละ ถ้าเราเอาเข้าไปแช่เย็น เขาก็จะเซ็ตตัวขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ได้เหลวมากขนาดนี้นะ ก็ใครจะเสิร์ฟเลยก็ได้ หรือว่าจะเอาไปแช่เย็นก่อนแล้วค่อยมาเสิร์ฟก็ได้ อย่างของเรานี้ก็เดี๋ยวแช่เย็นไว้คืนนึง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆดูนะ ว่าพอเขาเซ็ตตัวแล้ว จากตอนแรกที่มันเหลวมากเนี่ย พอเซ็ตตัวแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แต่เหลวกับไม่เหลวอร่อยเหมือนกันนะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆพอเราเซตตัวในตู้เย็นคืนหนึ่ง เช้ามาเขาก็จะมีความอยู่ตัวไม่ได้เหลวจนไหล อันนี้คว่ำให้ดูยังได้เลยนะคะ ว่ามันก็ไม่ได้หกออกมา เนี่ยนะ คือไม่ต้องใช้เจลาติน ไม่ต้องใช้ การอบเลยนะ แล้วก็ด้านบนเนี้ยเพื่อนๆจะกินแบบ กินเปล่าๆแบบนี้เลยก็อร่อยแล้วนะคะ หรือว่าใครจะเพิ่มวิปปิ้งครีมด้านบนบีบลงไปก็ได้นะ พอดีเรามีวิปที่เป็นขวดเหลืออยู่พอดีก็เลยเดี๋ยวเอามาบีบด้านบนหน่อย เนี่ยนะคะ ก็จะได้ กล้วยหอมชีสพายง่ายๆแบบนี้เลยนะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดทำขนม อยากทำขนมแต่ไม่มีอุปกรณ์ก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอน มีความเปรี้ยวๆ ไม่ได้เปรี้ยวโดดนะ เป็นความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวขนมหวานอะเปรี้ยวแล้วก็กลมกล่อมของครีมชีสเข้ากันได้ดีมากๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองนะคะ อร่อยไม่แพ้พวกบลูเบอรี่ชีสพายหรือว่าสตรอเบอรี่ชีสพายเลยนะ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ